นี่คือการเพาะ ทุเรียน นะครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ เพาะ ถุงละ10ต้น พอทุเรียน ขึ้นมา ประมาณสัก ฟุตหนึ่ง ก็จะมีการเปลี่ยนยอดนะครับ และมีการอบ ไม่ให้อากาศออก การใช้โปรตีนอะมิโน RD2551 นะครับ เพื่อเป็นการ ปลดปล่อยธาตุอาหารใน วัสดุ ปลูกหรือ วัสดุปรับสภาพทุกตัว ไม่ว่าจะเป็น โดโลไมต์ แกลบดำแร่ต่างๆนะครับ ก็เกี่ยวกับ ยิปซัมที่เป็นที่นิยมอยู่และปุ๋ย แตกตัวช้าทำให้การนำไปใช้ประโยชน์ได้น้อย จะมีการตกค้าง โปรตีนอะมิโน RD251 ฉีดพ่น 15 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ทุกๆอาทิตย์นะครับ ทุก 7 วัน ก็จะทำให้ ทุเรียนงอกและไม่เน่า เคสนี้เป็นเคสที่เราจะนำมาใช้ในระบบการขยายพันธุ์ทุเรียน นะครับ จากทุเรียนเม็ด การใช้กับสารปรับสภาพ ดินต่างๆนะครับ ใน แปลงปลูกหรือในสวนในนาก็มีส่วนสำคัญ ในการสลายสารเคมี และการ เขาเรียกว่า สลายตอซังฟางข้าวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ต้นทุเรียนที่ ปลูกแล้ว นะครับ ต้นทุเรียนที่ ปลูกแล้วติดแล้ว ระหว่างทางก็จะเห็นฝรั่งเพิ่งออกไม่ได้ห่อนะครับ ก็จะมีต้นทุเรียนที่ใช้ โปรตีนอะมิโน RD251 ตัวเดียว นะครับ ให้ท่านเห็น เป็นตัวอย่าง นี่นะครับ ต้นทุเรียนอายุ ประมาณสัก2 เดือน ก็มีการใช้ โปรตีนอะมิโน RD251 เพียงตัวเดียว กล้วยนี่ก็ใช้แค่ตัวเดียว นี่คือผลการใช้ RD251 สนใจติดต่อ ช่วงนี้ 6 แถม 4 ID Line RD251 R เล็ก D เล็ก เบอร์โทร 080 895 9244 สวัสดีครับ